ดีค่ะสวัสดีค่ะ,ว,คะวันนี้เราจะไปบ้านคุณย่ากค่ะอันนี้ทางไปบ้านคุณย่าก็จะมีทางดีกว่าน,นี้แต่เราไม่ไปอันนี้เป็นทางลัดไงแล้วถึงเร็วอันนี้ก็จะเป็นพวกทะเลทรายอันนี้รถนี่เขาก็มาแบบเป็นพวกแคมปิง้งอะไรอย่างเงี้ยหวังว่าจะเจออูดเพราะวันวันศุกร์คือวันที่เราไปบ้านย่าเนาะหวังว่าจะเจออูด พราะาที่ก่อนเราเจออูดนะแต่เราไม่ได้ถ่ายไงหวังว่าจะเจออูดนะอันนี้ทะเลทรายก็จะเป็นอย่างนี้ตอนนี้ช่วงแถวนี้ยังไม่ค่อยมีคนแต่ข้างหน้าจะเป็นที่อยู่ของคนเยอะแล้วทานนี้เขาก็มาเรียกเขามาแคมปิง้งเขาจะเรียกว่าเบิร์ไปเบิร์ไป,ไปอะไรเงี้ยเบิร์ไป เจออูดเจอลาด้วยวันนี้ไม่เจออะไรเนี่ยเมื่อาาก่อนที่คนที่เขาเรียกเบตูอินอะแต่ที่นี่เขาจะเรียกไาดุยแต่ในทีวีในคนไทยเขาจะเรียกเบตูอินอะไรเงี้ยพวกที่ย้ายถิ่นฐานแบบจากตรงนี้ไปตรงนั้นจากตรงนั้นไปตรงนี้อะไรเงี้ยไออยู่แบบเนี้ยแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนี่มนเป็นบ้านเป็นอะไรไปหมดละ ไปดูอาหารวันนี้ที่บ้านคุณย่าเขาทำอะไรทานอาหารแบบอาหรับอาหรับอาหรับเทดดิชั่นอาหรับใช่ไหมลูก <c ười> คิดว่าพูดผิดโอเคเดี๋ยวไปเจอบ้าน หมดแล้ววันนี้ก็ยังเป็นทะเลทรายอยู่ช่วงนี้เจอแล้วเห็นไหมเห็นอูดหรือเปล่าเพื่อนๆพื่นนู no, ่น no. ค่ะน,นี่ก็เป็นข้าวหมกจากบ้านแม่เขาทําก็จะเป็นถาดใหญ่ๆประมาณนี้เลยแล้วก็จะทานคู่กับพวกอาจา่าอันนี้เขาเรียกอาจา่าส่วนมากเขาก็จะทํากันเองผักดองอำไมผักดองอะไรพวกนี้อันนี้เป็นมะนาวอันนี้เป็นหอมอันนี้ก็เป็นเป็นอะไรอะมะนาวมะม่วงอะไรประมาณนี้ สลัดแล้วข้าวหมวกเขาก็จะทานคู่กับอันนี้เป็นรบโยเกิร์ตใส่ใส่อะไรอะ่ะใส่แตงกวาอาหารพื้นเมืองวันนี้เราก็จะทานอันนี้แหละอันนี้เป็นมะม่วง,งกับพริกแก้วแตก หนาาดองใส่ลงไปอันนี้จะเป็นหอมหอมใหญไหแบบ่ไม่ดองก็มีนะแบบไม่ดองมีนะเขาก็จะทำมาเป็นแบบนี้พอดีวันนี้มาช้าอันนี้ก็เป็นหอมสดใส่บักดูนิสอันนี้มาช้าเขาก็เลยต้องปิด ิดใส่แรปไว้ให้อินทผลัมว,วันนี้ทานแบบบ้านๆแบบนี้เลยอ่ะอาหรับเขาจะทานกันแบบนี้ไปแซบด้วยกัน What do you call this one? Feta is feta Feta is a mix of potatoes, yeah. eggplant and flour uh -huh. mixed with the special sauce, yogurt sauce uh -huh. And then they put uh, the crispy bread, bread crumbs on top This is fatta feta What feta Fatta potato man um Egg pan มะเขือม่วงแล้วเขาก็จะใส่ซอสเป็นซอสโยเกิร์ตของพวกนี้ที่บ้านก็ส่วนมากจะเป็นเขาเขาทำเองอะ่ะเขาจะทำกันเองเขาเขาจะทำกันเอง <laughs> อันนี้น้องน้องสามีเป็นคนทำอันนั้นคือซอสแดดบอล h มอไหมซอสเฮลิสอ so uh ันนี้ชื่อเฮ r ิส อันนี้คือข้าวแล้วก็เม็ดซุปไก่แล้วก็มีเม็ดเดือยคนไปจนเละๆแบบนี้ On top is เซมเนะ ina, which is like animal fat อ่าอันนี้ที่ที่เห็นเห็นอยู่นี่เป็นเหลืองๆเนี่ยเขาจะอะไรนะคือน้ำมันมาจากสัตว์น้ำมันมาจากแพะอะไรแบบเนี้ย mm hmm. อ่น้ำมันบริสุทธิ์มาจากแพะ อันนี้เขาเจอนิยมกินกันมากเลยนะเขาชื่อฮอริสอันนี้น้องสามีเขาก็ทำมาใส่นี i t า s thick. <S ะจะเป็นเหนียวเยวคล้ายๆถ้าเป็นบ้านเราก็เหมือนโจ๊กเหมือนอะไรแบบนี้แหละ่า yeah, ก็จะแบบเหมือนอะไรนะข้นข้นกว่าโจ๊กหน่อย แล้วมันกจะขึ้นกลางทะเลทรายเฉพาะช่วงหน้าหนาวหน้าหนาวคนก็นิยมไปเก็บกันนะเวลาเก็บก็จะเป็นอหมางนนี้เลยอันนี้มันแหมนป่ะเดึงมามัน,มนมก็จะเป็นลากลากใช่ลูกบอกเวรีซาว่ามันจะเปรี้ยวๆอร่อยมากเลยนะเขานิยมมากมากเลยนะอยนี้่งอ่ากินกินเฉพาะใบ บบลูกบอกลูกพูดไทยอันนี้ต้องล้างดีๆนะ <laughs> <laughs> น้องบอกต้องล้างดีๆเพราะอะไรอ่ะมันมันขึ้นในทะเลทรายนะเพื่อนเพื่อนแบบเหมือนเนาะทะเลทรายเวลาทรายมันเกาะอ,อ่ะมันก็จะเป็นแบบนี้แหละแบบเหมือนมันจะเป็นบอกไม่ถูกเนี่ยวิถีอาร์ก็จะเป็นอย่างนี้นะเพื่อนเพื่อนเป็นยอ่ะ อันน <laughs> yeah. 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 well, ี oh, uh ้ก huh ็เป็นตะคุกเป็นแบบนี้แล้วค่ะชาหลังอาหารครับเพื่อน